สวัสดีสองพันคนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ดุกดิก สวัสดีจ้า วีทุกคนถามหาพี่โบลามแต่ถามว่าประเด็นที่พี่โบลงเพราะอย่างอันนี้ลามโมโหเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่า ถ้าถามว่าหลาขึ้นฮอดอายบ่คิดฮอดจ้ะแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้น้อ พี่เพิ่นเลือกทางของพี่แล้วแต่ว่า แต่ถามว่าหลาคิดฮอดบ่หลาคิดฮอดจ้า หือ อะไรครับเนี่ย โอ้ยดุกดิก นี่นี่นี่ เออนั่งอยู่ซื่อๆเนี่ยแหม กินแล้วค่ะ พี่มันอิง ฟ้าเสียงมา ทางนี้ก็เฮาได้จ้า ทางนี้ก็เฮา ก็ยังแองเอง ดุกดิก ขอบคุณค่ะ หลาบ่ได้เมื่อยก็ยังหลาเมื่อยกับน้องหมาหลาเนี่ยมันอุ้ย มันคือมึนแท้ เอาไปเนี่ย ขอบคุณค่ะ คือหลาย พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องถามว่าพี่หมอนอิงจะมาตอนใดหลาบ่ขอตอบเด้อค่ะ แต่ว่า หน้าที่การงานน่ะพี่หมอนอิงเพิ่นก็บ่ได้ละถิ้มเด้อจ้าเด้อแต่ว่าเพิ่นแค่อยาก ไปไสมาไสเพิ่นอยากมีธุระส่วนตัวของเพิ่นแหน่เนาะจ้าหลาก็ต้องปล่อยไว้ว่าสิกักให้เพิ่นมาอยู่แต่กับหลา มื้อหยุดจั่งซี้สิบ่ให้เลาไปจั่งซี้ก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็อยากรีแลกซ์ร่างกายเพิ่นแหน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือช่องของน้องอุ๋งอิงนะคะ อย่ามีดราม่านะคะทุกคน คือตอนนี้ช่องของใครก็ต้องท้อก็ต้องถามหาคนนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าถามหาคนที่ว่าไม่อยู่ กินแล้วค่ะ เออ เออ มันเจ็บ อืมอืมจะแม่นมึงดื้อดุกดิก อ้าวเจ้าเว้ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ แต่ยังกินเขาวมันหูอยู่จ้ะ อืมนี่นี่ นั่นได้ละมันก็มาแกล้งหนู ดุกดิกอืม เธอจะ เธออย่ามาแกล้งฉันนะ นาซิมุกบอกดุกดิกกินจ้ะตอนนี้มันคือมัน อุ้ยจะแม่นมันมากวนค่ะอืม กวนเก่งคักอืออือ แรงหลาซิมุกบอกดุกดิกกิน ดุกดิกอย่าแกล้ง จ้า ไปเล่นตุ๊กตาคนไป อิ่มแล้วค่ะหมูกระทะ นี่จ้ะ นี่ เห็นบอมันโตใหญ่แล้วแล้วมันก็ดื้อน้ำเด้แล้วเธอที่นี่นะปล่อยมันลงแล้วมันก็สิกัดนั่นกัดนี่เลย เบิ่งจ้ะ แม่นะคะมื้ออื่นอยู่บ้านมื้อสุดท้าย แล้วก็ทัวร์ งานมินิเลย อืม อืมอืม อืมอืมอืม แก่งมันบ่แก่งมันเนาะ น่าจะแก่งเธอขึ้นเลยเยอะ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  เยอะ
จะเป็นเป็นสื่อๆบ่เนาะ เพิ่นได้ออก
อุ้ย
ไล่สด
นี่เอาไป
เพิ่นได้ไล่สดเป็นซื่อๆอยู่อุ้มขึ้นไป
ว่าได้อาบน้ำให้อยู่จ้าเพราะว่าม้าม้าดุกน้องดุกดิกเดี๋ยวมันยังโตหน่อยอยู่ล่ะก็เลยเพิ่นอาบให้มัน
เซ็ตโตได้อยู่
ห้ามมีดราม่านะคะช่องหนู ถ้ามีดราม่าลาเตะออกเลย นี่ มันมาแกล้งหนูได้แหม่มันอยู่ซื่อๆมันกัดขาตั้งกล่อง ไป
แค่อยู่แค่ลูก
กินหอดอะไรกินหอดคือกันจ้า
เมื่อยแค่ใดก็ออก
กินบ้านกินจ้าแม่ หลาบ้านอาบน้ำอยู่จ้า มักเอื้อยโลดลายาฟ้าว่าเท่าเงินในกะเป่าเดียวซื้อเหล้าให้กินมัก นั่นนั่น มันอยากลองไปนะ
อยากมาแต่บ่มาพี่มา อยากมาบ่
เอาไปเลยตุ๊กตาเนี่ย
มาเลย
นี่
มาเลยนี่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  ของใครเอ่ยของใครเอ่ยเอาเดือดจ้ะ
ไล่สดอยู่
เอาว่าน้ำบ่ได้ตีไรตัวเด่นน้ำบ่ได้ตี
มาละจ้าพี่น้อง
ที่ใจหายแท้
มาเจ้าพี่น้องมาเลยเจ้า
ที่ใจหายแท้สาว
จะไปอีกไหมเนี่ย
ไปกินข้าวนัดพี่เบียร์ไว้
เบียร์ไหนอะ
พี่เบียร์ที่ทำขนมจีนมาให้กินตอนนั้นอะ
ใครอะ
ทำน้ำยาขนมจีนจำน้ำยาขนมจีนได้บอกก่อนก่อนจะถามมาอันผู้ใด
เออแล้วพูดได้
ไอเบียร์ที่มันเองนัดพี่เบียร์ไว้จะไปกินต้มไก่
อ๋อก็แปลว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยามมื้อแลงจะสิได้มาบ่
อืมจะเอาผ้าไปซักด้วย
ใส่ผ้าล่ะถามก่อน
ในถุงไง
เอานั่นไง อันใหญ่ๆนะถุงนั้นแล้วก็อันผ่าอยู่ในรถท่านนี่เอาลงอยู่หรือฟ้าเอาลงให้แล้ว
อืมว่าเดี๋ยวลงอยู่
เออมันจะเป็นเน่าอยู่ทั้งหมดอะสาวรถเธอก็
แล้วมันมีอยู่ในถุงอันไหนไม่รู้มีรู้สึกที่ที่
มี ที่อิงมัดมัด
ที่อุ้งอิงบอกไงนั่นของพี่หมอนอิง
ตัวไหนมันไม่มีแล้วตัวนั้นซักแล้วแล้วก็พับไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออ๋อที่ในถุงกระดาษเนี่ยซักแล้ว
เอาไปใส่แล้ว บออันทุงที่อยู่นี่ไหมทุงที่อันมันซักมันเป็นผ้าที่ซักแล้ว
ก็อยู่ใน ก็อยู่ในถุงนั่นแหละ
มึงตุกดิกมาแก่งแห้งเด้อสิบเล่นน้ำแล้ว
กัดหัวมัน
<laughs> มึงมาแนมหามึงเด้อ
กัดหัวมัน
เราจะไม่ เล่นกับเธอแล้วนะเธอรู้ไหม
ฉันก็เบื่อแล้วดุกดิกบอก
โอ้
อ่ะมันเขากล่องในพิมพ์มันเอง
ดุกดิกดุกดิกหอมแก้ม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  หอมแก้มเร็วๆหอมแก้ม หอมแก้มเลย
เป็นเม่นไหมเจ็บท้อง
หอมแก้มเลย
หอมทำไม
หอม
ไม่เป็นไปอยู่
หอมแก้ม
สิหอมมั้
หอมแก้มก่อน
ไม่มาหลับบ่
บอกว่าเหม็น
เดี๋ยวอาบน้ำอยู่เลย
แต่ที่บอกหอมแก้มปูมันหอมนั่นนั่น
หอมไหมเอ้ยน่ารักแค่วะ
หอมแก้มหอมแก้มนั่น หอมแก้มเลย หอมแก้มเลย
แล้วอันที่สัมภาษณ์
จัดการ
พ่อ
หอมแก้มเลย
พ่อบอกว่า
โทรหาผัวแล้วแต่เราบ่หลับ
เรามาอ๋อพ่อพ่อบอกละ
อืม บ่แม่นมื้ออื่นบ่จ้ะ
มืออื่นบอก
บ่ฮู้กัน
เตรียม เพื่อนจะมาหรือว่าจะออนไลน์วะ
โอนตัวสิออนไลน์ละมั้ง
ออนไลน์คือจังรอบนั้นเนาะ
แล้วสิออนไลน์แม่นอยู่บ่แม่นแล้วสิมาหุ่นบ่
มาบานบอก
มันมีคนอยากเข้ากล่องนำ มันมีคนอยากอยู่
ไปบอกกับแม่ก่อน
เอามันไปนำ
เอา
เอามันไปนำมันดื้อ
บุ้ย ผู้ขี่ได้แค่คน
นั่งจางแกงน้องใหม่ไปลุงหวานเลยเด้อ แม่ไปกันกับตาไฟกับพวกนี้ดอก
เขียวคลาย
เพราะท่านซักผ้าอยู่
ดูดีกันได้สิล่ะมันก็มาแกมก็มากัดนั่นกัดนี่
เขาเห็นร้านอันนั้นแล้วนะ
อะไร
ร้านชุดเดี๋ยวเขาจะไปดูพรุ่งนี้
อ๋อชุด
ชุดที่จะใส่ไปรับเชิญ
เอาแบบน่ารักน่ารักเด้อ
นั่นละเห็นแล้วเห็นร้านแล้วแต่ว่าว่าท่านได้ไป
สวยๆ
เห็นเมื่อวาน หอมแน่
หอมไปค่ะ
หอมหมา ดุกดิกดุกดิกไปทำวัคซีนแล้วเนาะเหลืออีกสองเข็ม
ไปเลย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
บ่เล่นน้ำแล้ว
มานี่เร็ว
ดูได้ไหมอ่ะ
ของน้อง
เข้ากรงเลย
ไอ้ยังก็ ไปเลยบ่เล่นน้ำแล้ว
ยายหามบ่ยายหามบ่
นาฬิกาคือของอีหลาปะ
อื
เนี่ยจ้ะ
มมาเลย
เอาให้
พี่น้อง
เอา เอาคือสีเดียวกัน
เดียวกันก็จะเสียเด้อ
สีเขียวกับสีเขียว เอาเมียนไว้ ฟ้าคนเมืองสามพัน อย่าลืมไปติดตามเพลงอีหลาด้วยจ้ะ
อุ้ยหลานางหัวอยู่ แต่ยังหัวแห้งเอาแต่ละคน
บอ นี่ผู้กำกับด้วยนี่ผู้กำกับด้วยนี่ ไปนั่งกำกับพี่มนอิงด้วยนี่ สิบอกพี่น้อง คือตาหายไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าโทรศัพท์พอเอกเป็นยัง
มันอันนั้นมันเต็มมันไปเห็นแล้วเนี่ย
เราอยู่ใส่โทรหาเรามาจะไปเฮ็ดให้ เพื่อจะสิอัน เฮ้ยนี่นี่นี่เขาทำได้รีเทนเนอร์อันใหม่แล้วนะ
นี่เนี่ย เนี่ยอาปัง เจ็บไหม
ให้ถอดได้ ต้องถอดแต่ เปลี่ยนยางได้ด้วย พี่หมอถามหาอยู่บอกว่าอยากให้ไปเซ็นลายเซ็นให้
น่ารัก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคล้องหลานได้นะ นี่แกเป็นแบบคนแบบไอ้นี่เนี่ย แบบ ทำฟันอยู่ก็ยังร้องเพลงให้ฟังอ่ะพี่หน่อง
แล้วอารมณ์ดีแฮง มันอิงเต้นท่าอย่าง
คือเหมือนอันที่เราไปเฮ็ดแขวอ่ะไปเฮ็ดฟันนะเพื่อก็ร้องเพลงให้ฟังเลย
พี่หลี
คุณหมอแก friendly มากเลย
สมศรี สมรศรี สอเสือมอม้ารอเรือสมรศรีนะคะทุกคน
เอาแม่คือไปไว้แท้จ้ะ
พี่จอยไปไหนไปไหนทุ่มนึงตอนนี้จังมงเปิดจังมง
ไม่จอยไปใส่
พี่จอยไปไหน
อันยองอุงอิง
อันยอง
อันยองฮาซิโย
อันยองอันยอง
กลับมาแล้วก็ไปอีกค่ะพี่น้อง
กลับมาแล้วก็ไปปาร์ตี้ต่อ อยากชมแล้ววันที่สิบ
เก้า
เก้า
เวลาเก่านาฬิกา
เวลาเก้านาฬิกาคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ท้อง พี่ท้องมาคักเลย
มันเหมือนเป็นสองของผีไปเลยอ่ะ
เป็นยัง
ทำหาแต่คู่เหมือนอิง
เออจะไปรบกวนยังหนองให้น้องเดี๋ยวมีเวลากับครอบครัวแน่
ไม่นี่ไงเขาถามหาพี่หมอนอิงอ่ะ
เอาเหรอ
ถามหาแต่พี่หมอนอิงอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะตอบยังไง
ก็ตอบไปเลย หนูก็ไม่รู้ค่ะ
บัวคือหนูสีแจงไปแล้วก็ยังถามมาคือเก่าไหม
อืมเขามาทีหลังไงหนูก็ ไม่ต้องตอบก็ได้ เดี๋ยวไปก็ได้
แล้วหนูก็บอกว่านี่มันเป็นช่องของหน
อ๋อูเป็นช่องของอุ๋งอิงนะห้ามถามนะห้ามถามหาคนอื่นนะ อืม เข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวให้พี่หมอนอิงมาจัดการเลยนะ
หนูก็บอกอยู่ว่าไปไสไปไสหนูก็บอกอยู่แต่ว่า
อัน ที่น้องไปเฮ็ดบุญเก้าวัดแบบบ่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าสิไปวัดใดก่อนก็คือ มันสิบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเราไปรอกันเนาะไปถ่ากันอยู่วัดนั้นวัดนี้มาถ่าเจออุ๋งอิ๋งสิคือกฎ ที่ปู่เพิ่นบอกอุ๋งอิ๋งคือเก้าวันเอ้ยเก้าวัดภายในหนึ่งวัน ก็เลยบ่ได้บอกก่อนว่าจะไปวัดใดนะจ๊ะ เฮากะอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะได้บุญนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ไปหาแม่ก่อน ช่างอุ๋งอิ๋ง
วัว
จ้า
หัวอิหยังค่ะ อุ๊ย สวัสดี สี่พันสองร้อย คนนะคะ ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้ เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้คือ พี่หลามีแผนจะตัดฟันบ่คือสิ บ่ค่ะช่วงนี้หล่าบ่อยากเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นล่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าหล่าเฮ็ดไปก็สิเป็นแบบ โหงวเฮ้งน่ะแหมจ้ะโหงวเฮ้งหน้าหล่ามันก็สิเปลี่ยนหล่าเลยบ่อยากเฮ็ด หล่าจั่งซี้ดีกว่า ปาร์ตี้หมูทะ อู้หลากินหลายแล้วเด้อจ้ะหมูกระทะ แม่นค่ะมื้ออื่นพักมื้อสุดท้ายค่ะ มาหาคราวเดียวจ้ะแล้วเพิ่นก็ไปปาร์ตี้ต่อแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อจ้ะ เทื่อใดเทื่อหมูทะหมูทะ ฮ่าย เอ้ยก็สิได้พ้อกันเวทีใหญ่พี่น้อง อีกโดน ขอบคุณค่ะ โอ้ไม่น่ากู เอาสวัสดีพี่เติ้ลด้วยนะคะ มาอย่างเนาะอ้าย เอาล่ะคือบ่เห็น ธรรมชาติเนี่ยแหละครับชอบขอบคุณค่ะพักผ่อนในเด้อลูกหลา จ้าแม่
แตงโมเราก็มา
หลาบ่ได้กินข้าวแลงอยู่จ้ะบ่ฮู้สิกินข้าวแลงอิหยัง
เอาค่ะ
โอ
แต่ของแม่ข้องแม่เฮ็ดจังไดของเฮ็ดเป็นบ่
ขอบคุณค่ะ
หรือไปให้ทางไหนเฮ็ด
อ๋อบ่จ้ะ อ๋อ อุ๊ยหลานึกว่าเอางานศพทางใดพี่เติ้ล หมูกระทะ เดี๋ยวลาลาลดหมูกระทะก่อนช่วงนี้ลาย้านลาอ้วน แม่นจ้ะลูกดิกไปข้างนอกแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ หลาบ่ทันหิวอยู่จ้ะพ่อ ว่าเดี๋ยวออกไปเบิ่งอยู่จ้ะว่ามันมีแนวกินอิหยังล่ะพันบ่กินข้าวกับหยัง สวัสดีพี่เฟื่องฟ้าด้วยเด้อจ้ะพักผ่อนได้เด้อขอบคุณค่ะมื้อนี้นอนหลับแล้ว ลาน้อยจ้า อุ้ยพี่เฟื่องฟ้ามาแล้วสวัสดีค่ะ หลา พี่เติ้ลพี่เติ้ลว่าหลากลับมาบ้านบ่หลามันกลับมาบ้านดอกหลาก็อยู่ศรีสะเกษนั่นล่ะ มื้ออื่นก็อยู่มื้อสุดท้ายจ้ะ แล้วหลาก็ลุยงานต่อเลย ยาวจนว่าเปิดฤดูกาลจ้ะ